ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลง PA ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยความยินดียิ่ง รายงานสรุปผลการประเมินการพัฒนางานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอน ตำแหน่งครูชำนาญการ ของนายนเรนทร์ รวมสุข ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดหนึ่ง สร้างและหรือพัฒนาหลักสูตรทางโรงเรียนดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านป่าซางงาม เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มศักยภาพ โดยมีการพัฒนาให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา หนึ่งจุดสอง การออกแบบการจัดการเรียนรู้ การจัดทำหน่วยการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร โดยใช้จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning หนึ่งจุดสาม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยส่งเสริมการเรียนรู้กระตุ้นความสนใจที่เน้นวิธีการปฏิบัติ และมีความหลากหลาย สอดคล้องกับสาระมาตรฐานการเรียนรู้ หนึ่งจุดสี่ การสร้างและการพัฒนาสื่อนวัตกรรม การพัฒนาสื่อการเรียนการสอนโดยมีการแก้ไขปัญหา คิดค้น สร้างนวัตกรรม พัฒนาชุดกิจกรรมการเรียนรู้ ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ฝึกฝนทักษะด้านวิทยาศาสตร์ หนึ่งจุดห้า การวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ การสร้างและการพัฒนาเครื่องมือเพื่อใช้ในการวัดและประเมินผลการเรียนรู้อย่างหลากหลาย เพื่อปรับปรุงพัฒนา ความก้าวหน้าและการพัฒนาของผู้เรียนที่สะท้อนระดับคุณภาพของผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนพัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง หนึ่งจุดหก การศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือการพัฒนาการเรียนรู้ ศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ ปัญหาที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอนและการเรียนของผู้เรียนโดยใช้ระบบวิธีการวิจัยเพื่อการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน การวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล ให้คำปรึกษา การแก้ไขปัญหาร่วมกัน หนึ่งจุดเจ็ด การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและการพัฒนาผู้เรียน การจัดสภาพแวดล้อมบรรยากาศในชั้นเรียนที่ส่งเสริมและเอื้อต่อการเรียนรู้ กระตุ้นความสนใจใฝ่รู้ใฝ่ศึกษา ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม ทักษะด้านสารสนเทศ สื่อและเทคโนโลยี เพื่อให้ผู้เรียนเกิดทักษะและกระบวนการคิดในการเรียนรู้อย่างสูงสุด ด้านที่สอง ด้านการส่งเสริมและการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ สองจุดหนึ่ง จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชาให้เป็นปัจจุบันเพื่อให้ใช้ในการส่งเสริมและการสนับสนุนการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนให้เกิดประโยชน์สูงสุด สองจุดสอง การดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยประสานความร่วมมือกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อพัฒนาและแก้ปัญหาผู้เรียนรวบรวมข้อมูลเพื่อจัดทำและใช้สารสนเทศของผู้เรียนรายบุคคล สองจุดสาม การปฏิบัติงานวิชาการและอื่นๆของสถานศึกษาที่ได้รับมอบหมายเพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษาเพื่อให้สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษาที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โครงการต่างๆที่ส่งเสริมและสนับสนุนให้การบริหารงานของโรงเรียน สองจุดสี่ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคี เครือข่าย และสถานประกอบการ ใช้หลักกัลยาณมิตร และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ทำงานร่วมกับผู้อื่น สามารถวางตัวการเป็นผู้นำ ผู้ตาม และเป็นผู้ให้ ผู้รับ ที่ดี มีหลักในการทำงาน สามจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เข้ารับการอบรม สัมมนา เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะสมรรถนะวิชาชีพครู และมีความรอบรู้ในเนื้อหาวิชา และวิธีการสอนรูปแบบใหม่ๆ สามจุดสอง การมีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ปัญหาและการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเพื่อนร่วมวิชาชีพ ทั้งภายในและนอกสถานที่ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ในการปฏิบัติงาน ทั้งด้านภาระการสอนและภาระอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย สามจุดสาม การนำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ นำความรู้ความสามารถ ทักษะ ใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาศักยภาพผู้เรียน และการพัฒนาสื่อนวัตกรรม เพื่อการจัดการเรียนรู้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน โดยแสดงจากกราฟเปรียบเทียบผลการประเมินสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิทยาศาสตร์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่าเฉลี่ยร้อยละเจ็ดสิบเอ็ด และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่าเฉลี่ย เจ็ดสิบเก้าจุดแปดสาม โดยมีค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นจากปีการศึกษาที่ผ่านมา